งบล้านกลางนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ 10-12 ปี IS 300 H โฉมปัจจุบันมือ
เอ อ
2 มีอะไรน่าห่วงไหมครับ
นี่ นี่
น่าห่วงตรงตังเนี่ยนะฮะ ถ้าเทียบกับ Camry มือหนึ่งค่าดูแลรักษาแพงกว่ากันไหม ถ้า Camry นี่ก็safe
โอ้
zone เพราะที่บ้านมาแทบทุก gen นะครับ แต่ใจก็อยากไป luxury บ้างนะครับ เรื่องขนาดไม่ใช่ประเด็นหลักครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยนั่ง 2 คน แต่ชอบความรู้สึกของการขับรถใหญ่มากกว่าเฉยๆ
โอเค อ่าเข้าใจเข้าใจ
ใจเนี่ยอยากไป IS มากกว่า
เข้าใจเข้าใจ
ใจอยากไป IS อะใช่ อะไรเนี่ยราคามันก็จะ up ขึ้นไปจากโตโยต้าอีกพอสมควรนะ
อืม
ถูกครับ
เกิน20%นะบางชิ้นนะ
แต่มันก็ยังถูกกว่าวอลโว่ล่ะ
แน่นอนแน่นอนเออ
แต่ว่าแพงพอๆกับเบนซ์นะมี
เออ
อืม
แพงพอๆกับ BM มีในบางชิ้น
ภากิจ
อืม
อ่า
ก็
Camry ก็ safe zone ไงเขาก็บอกที่บ้านใช้มาทุก
Camry ก็ safe zone และ
gen
Camry ตัวปัจจุบันนะขับไม่แย่นะ Camry ตัวปัจจุบันขับโอเคยกเว้นเรื่องนี้คือเรื่องเสียงตรงไอเสียงกระแสลมหมุนวนตรงกระจกมองข้าง
อืม อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่แก้ได้ประมาณหนึ่ง แต่มันก็ยังคงมีอยู่ดี
อืม
เป็น
ก็เป็นเรื่องที่เป็น pain point ที่เขาต้องไปปรับให้ได้
นะครับ อันนี้เรียกว่าออกแนวเบื่อนะครับเออ
แต่ว่าถ้าคิดว่าจะไป IS ก็ไป IS เถอะ เพราะว่าอะไรป่ะ Lexus มันมีข้อดีอย่างหนึ่ง
ครับ
ต่อให้รถมือสองมึงวิ่งกันมาเป็นแสนโล สภาพเนี่ยก็drop ลงมาจากรถมือหนึ่งเต็มที่ไม่เกิน 10-20%
body สวยทุกคันเลยอ่ะ
ใช่
บริสุทธิ์ทุกคันไม่ค่อยมีคนไม่ค่
อ่า
เออ
อยมีชนอะ
นะฮะ
แปลกใจเหมือนกัน
น้อย เพราะคนขับส่วนใหญ่คือคนขับ Lexus ส่วนใหญ่จะค่อนข้าง humble ไม่ค่อย aggressive แล้วก็จะอยู่กันแบบเงียบๆ คุยกันแบบเงียบๆสบายๆ
เน้นความสุนทรี
อะไรอย่างนี้